โฆษกศบคเผยจากการประเมินสถานการณ์ของกทมพบว่าผู้ติดเชื้อรายใหม่มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นจุดหลักที่พบผู้ติดเชื้อสูงขึ้นคือเขตดอนเมืองและบางกะปิส่วนคลัสเตอร์ใหม่พบอยู่ในพื้นที่ห้าเขตเป็นเขตคลองเตยสองแห่งเขตห้วยขวางบางคอแหลมปทุมวันและบางรักซึ่งอยู่ในแคมป์ก่อสร้างทั้งหมดส่วนการติดตามสถานการณ์แนวชายแดนพบว่ามีผู้ลักลอบเข้าเมืองผิดกฎหมายหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดคน โฆษกกระทรวงสาธารณสุขระบุกรณีนโยบายแบ่งฉีดวัคซีนแอสตราเซเนกา สิบสอง โดสต่อขวดอาจสร้างความกังวลให้บุคลากรทางการแพทย์ยืนยันพยาบาลผู้ทำหน้าที่มีความเชี่ยวชาญในการปฏิบัติหน้าที่อยู่แล้วรวมทั้งมีการอบรมอย่างต่อเนื่องทั้งนี้ไม่มีการบังคับโดยเป้าหมายคือดูดวัคซีนให้เพียงพอต่อการใช้งาน ตำรวจสภ.เมืองสมุทรสงครามรวบชายอายุ สามสิบหก ปีผู้ต้องหาแทงภรรยาอายุ ห้าสิบสี่ ปีเสียชีวิตสารภาพมีปากเสียงกันจนถูกภรรยาไล่ออกจากบ้านตามมาขอคืนดีไม่สำเร็จจึงบันดาลโทสะแทงภรรยาเสียชีวิตและนำสร้อยคอทองคำของภรรยาไปขายเจ้าหน้าที่แจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและลักทรัพย์ในเวลากลางคืน